แมนเชสเตอร์ ซิตี้เตรียมเดินหน้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเล็งที่ทิจจานี ไรจ์เดอร์ส มิดฟิลด์ตัวเก่งของเอซีมิลานเป็นเป้าหมายหลัก ตามรายงานจากสื่ออังกฤษอย่างเดอะเทเลกราฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือเรือใบสีฟ้ามองว่าไรจ์เดอร์สมีคุณสมบัติเหมาะสมกับทีม ด้วยความสามารถในการเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเบอร์ แปด และบทบาทเชิงรับ ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในระบบของซิตี้ได้ แม้จะย้ายจากอาเซตอักมามาอยู่กับมิลานได้เพียงแค่ สอง ฤดูกาล แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นตัวหลักของปีศาจแดงดำ และเป็นที่จับตามองในตลาดซื้อขาย เอซีมิลานตั้งค่าไรจ์เดอร์สไว้สูงกว่าตอนที่ขายซานโดรโตนาลีให้กับนิวคาสเซิลที่ราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งหมายความว่าดีลนี้อาจต้องใช้งบประมาณมหาศาล หากว่าซิตี้ต้องการปิดจบให้ได้ สำหรับซิตี้แล้ว การเสริมมิดฟิลด์ระดับคุณภาพอย่างไรจ์เดอร์ส อาจเป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับทีมกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวอีกครั้ง